ไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นครามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไปอาเมนไหมพี่น้อง ในข้อคัมภีร์ข้อนี้กล่าวกับเราสั้นๆ ได้แค่ประโยคหนึ่งว่าหน้าที่ของเราคือวางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้าจะทรงนำเราอาเมนไหมคะพี่น้อง พระเจ้าของเราทรงเป็นผู้เตรียมทางพี่น้อง พระเจ้าจะเตรียมทางที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ดียิ่งกว่าทางที่เราคิดว่าดีเสียอีกพี่น้องอาเมนไหมคะพี่น้อง พี่น้องคะ ในช่วงเวลานี้อยากพี่น้องเปล่งเสียงอธิษฐานด้วยกัน ขอพระเจ้าจัดเตรียมหนทางที่ดีสำหรับชีวิตของพี่น้อง เห็นพี่น้องเปล่งเสียงออกมาต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เราจะเปล่งเสียงออกมาอธิษฐานต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ อาเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราจะไม่ฟังเสียงของคนข้างๆเราจะเปล่งเสียงใช้เวลานี้กับพระเจ้า บอกกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์คือลูกที่ต้องการทางของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเตรียมหนทางที่ดีที่สุดในชีวิตของลูกด้วยขอพระองค์ทรงเป็นคำตอบเป็นกุญแจที่สำคัญในชีวิตของลูกด้วยและลูกจะทำหน้าที่ของลูกหน้าที่ของลูกคือการไว้วางใจในพระเจ้าหน้าที่ของลูกคือการเชื่อมั่นในทางของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดสรรไว้เราขอนมัสการพระองค์เราเปล่งเสียงฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยาเราขอนมัสการพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าของเราทำไม่ได้และพระองค์ทรงโปรดจัดเตรียมเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรา พี่น้องคะเราชูมือขึ้นค่ะ ให้พี่น้องเราชูมือขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ อาเมนฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในขณะนี้ พี่น้องทั้งหลายได้ชูมือขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเห็นมือทุกมือที่ได้ชูมือขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในเวลานี้ด้วย ที่พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างเขาไม่เขาไม่ว่าเขาจะเผชิญอะไรพระองค์จะทรงเป็นผู้เตรียมทางเป็นผู้เตรียมทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเขา และเราจะสรรเสริญพระองค์พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เข้ามานมัสการพระองค์ด้วยหัวใจของเขา ด้วยปากของเขาที่พร้อมจะสรรเสริญพระองค์ด้วยคำอธิษฐานของเขาที่เขาได้เอ่ยออกไปเมื่อสักครู่พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เขาได้อธิษฐานต่อหน้าของพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระพร เทมาอย่างล้นไหล เหนือชีวิตของพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ เราขอสรรเสริญพระองค์ เราขอกราบนมัสการพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่ด้วย และเราจะนมัสการพระองค์ ด้วยหัวใจของเรา ด้วยจิตวิญญาณของเรา อาเมน ทรงประทาน คืนไว้ทำการเรา ข้านมัสการ ข้านมัสการ ทรงประทานทรงทำการที่นี่ ข้านมัสการ ข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาทรงสว่างในความมืดนั่นคือ องค์พระเจ้าของข้า
ทรงประทา
อาเมนฮาเลลูยา
น สัมผัสทุกดวงใจ
ใช่แล้วพระเจ้าโปรดสัมผัสหัวใจของเรา
ข้านมัสกา
เราจะนมัสการพระองค์
ร ข้านมัสการ
เราจะเปล่งเสียงร้องเพลงพระองค์
ทรงประทานรักษาทุกดวงใจ ข้านมัสการ ข้านมัสการ
ทรงประทาน
เปลี่ยนแปลงทุกชี
ใช่แล้วพระเจ้า
วิต
ใช่แล้วพระเจ้าข้านมัสการพระองค์
นมัสการ
ทรงประทาน
ทรงประทาน
โปรดเยียวยาหัวใจของลูกด้วย
อยู่ทุกหัวใจ
ข้านมัสการ
ข้านมัสการ
พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาทรงสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำทาง พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาทรงสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้าใช่แล้วพระเจ้า องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
องค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า
เราสรรเสริญพระนามพระอง
องค์พระเจ้าของข้า
ค์
พี่น้อง บางครั้งเมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้า เราไม่ได้เข้ามาหาพระองค์เพื่อ แค่นมัสการพระเจ้า แต่เราต้องก ให้พระเจ้าสร้างชีวิตของเรา เราต้องการให้ชีวิตแห่งความบาปของเราหรือความมืดที่ฝังอยู่ในชีวิตของเรานั้น มันออกไปจากชีวิตของเรา เพื่อเราจะมีชีวิตใหม่ พระองค์บอกว่า ผู้ใดได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วเปิดพระองค์จะเข้าไปหาผู้นั้น พระองค์จะเข้าไปอยู่กับคนคนนั้นที่ถูกสร้างใหม่ และวันนี้เมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้าเราต้องเปิดหัวใจของเราออกให้พระองค์ทรงทำหนทางของพระองค์ทำสะพานที่จะเดินเข้าไปในหัวใจของเราได้เข้าไปในความคิดของเราได้เพื่อพระองค์จะทรงเอาความบาปเอาความมืดนั้นออกไปจากชีวิตของเรา ออกไปจากชีวิตของเรา อย่าให้ปล่อยให้เวลาช่วงเวลาแต่ละช่วงเป็นช่วงเวลาที่ผ่านแล้วผ่านเลยไปแต่เราต้องให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา
Amen.
ให้การทรงนำของพระเจ้าเจิมชีวิตของเราให้พระเยซูวิญญาณสู่พระเจ้าเจิมชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นคนใหม่ในพระองค์ ขอพระเจ้าสู่พระเจ้าแตะต้องเรา ขอพระทรงโปรดที่จะทำทาง เปิดหัวใจเราออก เปิดความคิดของเราออกในฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นคนใหม่ในพระองค์ อยากจะบอกอยากให้พี่น้องได้จะมีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน อยากให้พี่น้องได้บอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าพระเจ้า สร้างชีวิตของลูกใหม่ด้วย บางครั้งเรามักจะจมอยู่ในความล้มเหลว เราบางครั้งเรามักจะจมอยู่ในความเจ็บปวด มักจะจมอยู่ในความย่ำแย่อยู่ตลอดเวลาแล้วเราไม่สามารถฉุดเราออกได้วันนี้ขอพระเจ้าสุพระเจ้าฉุดเราออกวันนี้ขอพระเจ้าสุของพระเจ้าที่จะนำเราให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เราจะอธิษฐานด้วยกันเราจะบอกกับพระเจ้าด้วยกัน เราให้ทุกคนที่จะเปล่งเสียงกับพระเจ้าจะนับหนึ่งถึงสามเราเปล่งเสียงด้วยกันหนึ่ง สอง สามเปล่งบอกกับพระเจ้าด้วยกันเปล่งเสียงของเรากับพระเจ้าด้วยกันอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ขอเจ้าทรงโปรดทำทางเข้ามาในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะทำสะพาน เข้ามาในชีวิตของเราและให้เราเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต เพื่อพระองค์จะส่องเข้าไปในความมืดในชีวิตของเราเพื่อพระองค์จะส่องเข้าไปในความล้มเหลวพระองค์จะปลดปล่อย นำการปลดปล่อยออกจากชีวิตของเราแล้วเราจะไม่เหมือนเดิม พระเจ้าที่รักยิ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเหนือ พี่น้องของข้าพระองค์ในการเริ่มต้นกับพระเจ้าในวันนี้ด้วยพระเจ้ารับการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าสร้างเราขึ้นใหม่โดยพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะฟังเสียงพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนด้วยพระเจ้าให้เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและข้าพระองค์เชื่อว่าหลายคนไม่อยากจะเหมือนเดิมหลายคนไม่อยากจะเป็นเหมือนกับเดิมเดิมที่ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าอยากจะลืมความเจ็บปวดอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใกล้ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนในครอบครัวขอพระเจ้าทรงช่วยด้วยโอ้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า
องค์พระเจ้า สัมผัสทุกดวงใจ
ข้านมัสการ
ข้านมัสการ ข้านมัสการ พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า องค์พระเจ้าของข้า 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 แม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการแม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุดพระองค์ยังทรงพระองค์ยังทรงพระชนแม้ว่าข้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงทำการแม้ว่าข้าไม่สัมผัสพระองค์ทรงทำการไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยหยุดยั้งสิ้นสุดพระองค์ยังทรงพระองค์ยังทรงพระชนทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า พระองค์ทรงทำทางทำการอัศจรรย์รักษาพระสัญญาส่องสว่างในความมืดนั่นคือองค์พระเจ้าของข้า
พระเจ้าที่รักยิ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเจิมทุกชีวิตด้วยพระเจ้าให้เต็มล้นพระพรที่มาจากพระองค์ ขอพระยาสุของพระเจ้าทรงเปิดหัวใจของพี่น้องของข้าพระองค์ออกเปิดความคิดของพี่น้องของข้าพระองค์ออกเพื่อเขาจะรับการสร้างที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานทูลต่อพระองค์ มอบทุกอย่างไปกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องก่อนที่จะนั่งบอกคนข้างหน่อยว่าขอพระเจ้าอยู่ด้วย